สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็ด วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดจากซอมบี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางบกทางน้ำทางอากาศทางเรือนะฮะ เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ในยาม ในเมื่อโลกเราเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างแรกฮะ เราต้องเริ่มหาเสบียงก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราต้องหิวตายหาแน่นอนนะฮะ แล้วไหนแม่งซอมบี้เต็มเลย โอ้โห พร้อมทุกสถานการณ์ เอ้ยโย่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  เอ้ยโย่โย่โย่ นี่แน่ เอาไปเอาไปมีกะเราต้องใช้ อาวุธแบบประชิดนะฮะ เหนื่อย เหนื่อยเข้าใจไหมกูเหนื่อยแล้ว
I got nothing left.
ไอ้เจ้า นี่แน่ อ้าว นี่กูฆ่าซอมบี้เพื่ออะไรเนี่ย มันกลายเป็นกากบาทกูค้นไปแล้วนี่ว่าโอ้โห ไปบ้านหลังต่อไปนะฮะ บ้านหลังต่อไปนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ นี่แน่ ผมเชื่อ ว่า
I better look around some more.
เราต้องดูรอบๆนะฮะ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ ห้องนี้มันก็ไม่มี โอ้โหโล่งโจ้งเลย เวลามึงหนีซอมบี้มึงเอาข้าวของออกไปด้วยใช่ไหมเนี่ย ไปบ้านอื่นดีกว่านะฮะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมเจออะไรบางอย่างเลยนะฮะ ผมเจอซากเครื่องบินฮะผมว่าเราต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย ผมว่ามันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรดีๆแน่เลยเอาเฮียแม่งเอาพวกโอ้โหโอ้ย โอ้ไม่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  โอ้ไม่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 นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหแม่งเอาเพื่อนมาด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ย ว่าอะไรฮะ มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลย เร็ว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 ค้นหาค้นหา ไม่มีอะไร ไอ้สัตว์ เพื่ออะไร ไม่เป็นไรฮะเราต้องค้นหาต่อไป มันต้องมีอะไรดีๆอยู่ซ่อนอยู่ก็เป็นได้
I got nothing left.
โอ้ไม่ อะไรวะ นี่อะไรวะเหนื่อย เจอละเจออีกอันหนึ่งละ อยู่ใกล้ๆนี่เองทำไมกูหาไม่เจอวะ เยสนี่ เรามีขนมปังนะฮะ มียาอะไรสักอย่างแล้วก็กระเป๋าซึ่งไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องเอามาก็ได้ มึงไม่จบมึงไม่จบมึงไม่ จบ ไม่ โอ้โห ไม่